ครับผมตอนนี้เราก็อดใจไม่ไหวนะครับ ต้องไปลองบ้างนะครับเป็นทาร์ปโดมของ Mountainhiker นะครับ ก็ยังไม่เคยกางนะครับทริปนี้จะเป็นทริปแรกไปเราไปกางพร้อมกันครับ ด้านในนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวตัว ตัวทาร์ปมันนะครับ มีสายมาให้น่าจะเป็นสายล้างล้างข้างล่าง โอ้อันนี้ถุง น่าจะเป็นเสาครับ มีเสา หนักเลย อันนี้เป็นสมอบกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือตัวทาร์ป นี่ครับอันนี้คือตัวทาร์ป ส่วนอันนี้ผมสั่งแผ่นปิดมาด้วยแผ่นปิดด้านข้างนะครับมีมาสองอัน ไปไปลองกันครับเพื่อนๆอ่ะเป็นจับนี่ก็ได้ ขั้นตอนการกางนะครับเราเริ่มตั้งแต่นำตัวทาร์ปนะครับมาแบออกกับพื้นก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่ามันมีช่องสอดช่องเสียบตรงไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเสามากางนะครับโดยจะมีเสายาวๆเนี่ยทั้งหมดสี่เสาแล้วก็จะมีเสาสั้นทั้งหมดสองเสานะครับ เสานะครับก็จะมีเส้นยาวสี่เส้นนะครับแล้วก็เส้น สั้นๆแบบนี้สอง นะครับเดี๋ยวเราจะสอดเป็นกากบาท อ่ะโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมัดนะครับ เดี๋ยวมัดตรงกลางแล้วเรามัดหลวมๆไว้ก่อน โอเค ต่อไปเราก็จะสอด อันยาวนะครับนี่นะครับตรงมุมนะครับก็จะมีที่ให้สอด นะครับเราก็สอดใส่เข้าไปตรงนี้ เราจะสอดแบบนี้นะครับทั้งสี่มุมเลย โอเคทะลุแล้ว อ่ะโอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะ ใส่ตะไก่ตรงนี้นะครับ สังเกตดูว่า มุมนี้นะครับจะมีตาไก่ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยแบบนี้ ทำทั้งสี่มุมนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเห็นมันเป็นโค้งๆแล้วนะครับ เป็นเริ่มได้ทรงแล้ว ต่อไปเราเอา เชือกไหมเอาเชือกมาล้างล่าง
แล้วมันต้องล้างยังไงอ่ะ
นี่ไงมันจะมีตรงตีนมันอะ เราใส่ไว้ฝั่งหนึ่งก่อนอ่านั่นแหละตรงเว้นจับอ่ะ นี่ใส่ไว้
ต้องยกอ่ะ วางยก
ใช่ จังหวะที่เราจะสอดเสานะครับถ้ามีคนคอยยกตรงกลางให้นะครับเพื่อให้เป็นทรงโค้งเราก็จะสามารถดันเสาเข้าได้ง่ายขึ้น ปึ๊บ
จริงๆยกได้เลยนะ
ปึ๊บ
ได้ไหม
ใช่นี่แหละอย่างนี้แหละ โอเค
ไม่ช่วยอะไรนี่
เอออยู่ใต้นี้ก็เย็นนะเนี่ย
<laughs> ใช่
ได้ไหม อ่ะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับที่เหลือคือจัดทรงจัดทรงให้มันดูเข้าที่นะครับ อันนี้มันจะป้านๆหน่อยถ้าเราดึง ดึงเชือกนะครับมันก็ จะเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นทรงโดมที่สูง เอาละครับเพื่อนๆอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราสั่งมาด้วยก็จะเป็นแผ่นปิดความร้อนนะครับยังเห็นว่าข้างหลังเนี่ย แดดไล่มาเรื่อยๆนะครับผมก็เลยซื้ออันนี้มาอีกสองแผ่น ก็กะมาปิดแล้วก็บังแดดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการติดกันนะครับ นะครับเพื่อนๆของเรามันก็ที่สั่งมานะครับมันก็จะพอดีนะครับ เราก็จัดการติดนะครับด้านในก็จะเป็นห่วงแบบนี้ เดี๋ยวเรากล้องแป๊บนึงเนี่ยครับก็จะเป็นห่วงกลมๆแบบนี้นะครับเราก็ จัดการใส่ไปเลย ถูกละทั้งนั้น นี่นะครับเพื่อนๆพอติดแล้วเราก็จะบังแดดได้แบบนี้เลยมีฉนวนกันความร้อนให้นิดๆนะครับ